ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โฮมสเตย์กาแฟกกอกนะครับกำลังมาดูว่ารถแท็กซี่มาทำอะไร สวัสดีครับ <laughs> ลุงแท็กซี่มาทำอะไรเหรอครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ มาส่งลูกค้าครับ
มาทำอะไรเหรอครับนี่
มาส่งลูกค้าครับ
อ๋อมาถึงนี่แล้ววันนี้
ถึงนี่เลยครับ
โอ้เดี๋ยวนะครับนี่แท็กซี่เบอร์สิบสองนะครับนะครับทะเบียนสิบสองทขนะครับ สกลนครนะครับ เบอร์สิบสองนะครับ โอ้นี่นะครับ มาถึงโฮมสเตย์กาแฟกกอกเลยนะครับ บริการจากมาจากมาจากไหนลุง
เอ่อสกลนคร
สนามบินเลยหรือเปล่าครับ
อ๋อที่พักสนามบินครับ
สนามบินเนาะแสดงว่าใครมาเที่ยวบ้านลุงพลป้าแตน
ครับผมครับ ครับ
บ้านกกอกสามารถใช้บริการได้ใช่ไหมครับ
เรียก ใช้บริการแท็กซี่
เบอร์โทรอะไรครับ
ได้เลย ศูนย์เก้าสอง
ครับ
ห้าหนึ่งสามศูนย์ห้าหนึ่งสองครับผม
ครับผมแท็กซี่ชื่อว่า
ครับ เอ่อ
ลุงอะไรครับ
ลุงยัน
ลุงยันนะครับโอ้โห
ครับลุงยัน เบอร์สิบสองครับ
นี่ครับ ผมเห็นรถ
ไปมาประจำครับ
แท็กซี่
บ้านลุงพล
ผมเห็นรถแท็กซี่นะครับ มาที่
บ้านลุงพลไปมาประจำ
มาที่มาที่โฮมสเตย์กาแฟกกอกนะครับ ผมก็เลยว่า โอ้โห Amazing มากๆเลยนะครับ ใครต้องการมาที่โฮมสเตย์กาแฟกกอกนะครับ หรือว่ามาเที่ยวที่บ้านลุงพลป้าแตนนะครับ บ้านกกอกนะครับ ก็สามารถนะครับ โทรนะครับกิ้งก้างเรียกใช้บริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่ครับแท็กซี่ลุงยันนะครับ
ขอบคุณมากครับ
แท็กซี่ลุงยันนะครับ โอ้โหนะครับ มาส่งถึงหน้าประตูเลยนะครับ มาส่งถึงหน้าประตูเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามาส่งลูกค้าท่านไหนเนาะตอนนี้ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะดูนะครับ ผมก็ยังงงๆอยู่เห็นแท็กซี่ผ่านมานะครับ นี่นะครับ ลงที่โฮมสเตย์เลยนะครับนะครับ นี่ก็เป็นที่พักนะครับ
ขึ้นหลายหลังได้
นี่นะครับผมบรรยากาศนะครับ แท็กซี่มาจอดที่หน้าร้านเลยนะครับนะครับ มองไปจาก เดี๋ยวดูก่อนว่าลุงยันมาส่งใครนะครับอืมนะครับรถแท็กซี่นะครับ ก็สามารถโทรมาติดต่อล่วงหน้าได้นะครับ ที่พักก็คือ ศูนย์ แปด สาม ห้า หก เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า นะครับ ร้านกาแฟกกอกนะครับ หรือโฮมสเตย์กาแฟกกอกนะครับนะครับ
บินบขสได้เลย
ขอ สนามบินปกสได้เลยนะครับสำหรับบริการรถแท็กซี่ลุงยันนะครับ ส่งถึงที่นะครับ บ้านลุงพลป้าแตนนะครับ
ราคากันเองด้วยครับ
โฮมสเตย์กาแฟกกอกราคาเท่าไหร่ครับ
ราคากันเองด้วยครับ
อ่าราคาเท่าไหร่ครับบอกเลยครับลูก
สนามบินสกลนคร หรือตลาดสกลนครนี่ห้าร้อยบาทมาถึงนี่ครับ
ครับ มาถึงนี่นะครับนี่นะครับเสียงจาก
ครับ
ลุงยันนะครับ ขับแท็กซี่เบอร์ สิบสอง นะครับ ไม่มีชาร์จนะครับ ไม่มีชาร์จคนขับพูดเองนะครับ จากจากสนามบินหรือบขสสกลนครนะครับ มาถึงบ้านลุงพลป้าแตน ห้าร้อย บาท
ครับผม
นะครับ หรือว่า
แต่สำหรับสำหรับคันอื่นอาจจะเขาจะชาร์จนะครับ
ครับผมแต่ว่าคันนี้ไม่มีชาร์จนะครับ
ครับ ราคา
ก็ใครถูกอกถูกใจแวะพักหรือนอกเส้นทางก็อาจจะให้ทิปนิดๆหน่อยๆนะครับ
นิดหน่อย
ก็แล้วแต่ความพึงพอใจเรานะครับ อันนี้ก็สำหรับแท็กซี่ลุงยันนะครับ ขอบคุณมากครับ